โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นกิจกรรมชุดเซนอิสึนะครับผมแพ็คเซนอิสึและท่าทางนะครับเดี๋ยวนี้เราลองมาสุ่มกันดูดีกว่านะผมว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับผมในเซตดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็คือแพ็คหัวเหลืองนี่แหละเซนอิสึนี่แหละที่แบบมีท่าเดียวนี่แหละนะครับมีท่าเดียวทั้งซีซั่นนะไม่มีท่าไหนและมีของเขาก็จะมีในส่วนของ ท่านี้เป็นท่าหลักของเขาเลยนะครับผมท่าเอกโอเคเดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูดีกว่านะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมห้าสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go ร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกมีทั้งเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือเติมผ่าน ไอ ดี Password และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผมต้องเพจ Cookie Land Shop หรือ ไลน์ ไอ ดี Cookie Land มีแอดนำหน้าด้วยนะครับโอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมแพ็กเซนอิสึนะครับผมเออน่าจะเป็นแพ็กสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมแพ็กนี้ก็น่าจะถูกกว่านะเพราะมันมาในรูปแบบแปดทีนะครับผมแปดทีมันก็ต้องมีการันตีนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะขยับเป็นเก้าเก้าเก้าหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่าแป๊บนึง เข้าเลยนะครับ มาลุ้นกันแพ้วหุย ไม่ใช่ถูกดิมันก็แพงเหมือนเดิมนี่ว่ามันแพงมันแพงเหมือนกับไอ้ทันจิโร่เลยนี่ว่าชิบหาย กระโดดไปพันสี่ร้อยเลยเหรอพันห้าเลยเหรอ สี่เก้าเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าสามร้อยเก้าเก้าเจ็ดร้อยเก้าเก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าเฮ้ยสามพันเจ็ดสองได้ได้กับชุดทันจิโร่เลยนี่ว่า นี่ก็คือท่าของมันนะครับผมนี่เวลามันสลับสไลสลัวนะครับผมเวลามันนอนอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็แบบตื่นมาไม่รู้เรื่อง แต่รู้สึกว่าชุดมันสวยแต่หน้ามันไม่ไม่ได้เลยหน้ามันคือไม่ใช่เลย นี่ก็เป็นหนึ่งชุดเนาะเออแล้วก็ชุดนี้แพงสุดเลย เอ้ยชุดนี้ชุดไหนวะชุดหมูป่าอ๋อชุดหมูป่านี่ว่า ชุด แพ็กเซนอิสึอ่ะมันได้กับมันเท่ากับชุดนี้เลยเว้ย ชุดหมูป่านี่นะครับแต่ชุดทันจิโร่นี่พี่หมดไปประมาณไม่กี่เพชรนะแต่คือที่มันแพงก็คือพี่หมอทั้งสามชิ้นนี่ไงก็เป็นประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรเอ้ย สี่พันห้าสิบ เพชรนะครับผม ก็นี่ก็ สามพันเจ็ดสิบสอง อันนี้ก็ สามพันเจ็ดสิบสองอันนี้ สี่พันห้าสิบ เพชร แล้วก็ล่าสุดเอ่อ ชุดนี้ ชุด ชุดผู้หญิงอ่ะชุดผู้หญิงชื่ออะไรแล้ววะ อิโนสุเกะ อิโนสุเกะมันเอ่อหนึ่งพันเพชรแปดแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาคูณกันดูดีกว่าว่ามันจะหมดสักกี่เพชรเนาะถ้าเหมาตู้จริงๆเนาะไม่ใช่ดิแบบทุกชุดจริงๆนะครับผมชุดนี้สามพันเจ็ดสิบสองเพชรนะครับสามพันเจ็ดสิบสองเพชรแล้วก็ชุดนี้ก็สามพันเจ็ดสิบสองแล้วก็คูณสองมาเลย ปุ๊บเป็นหกพันแล้วก็บวกชุดนี้แพ็คทันจิโร่นะครับผมสี่พันห้าสิบเพชร บวกกับ เอ่อชุดเอ่ออิโนสุเกะนะครับอิโนสุเกะอยู่ไหน นี่ชุดนี้นะผมมันราคาเก้าเก้าเอ้ยหนึ่งพันเพชรเนาะแต่คือพี่ซื้อในราคาแปดเก้าเก้าเพราะมีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งร้อยเพชรก็บวกแปดเก้าเก้าก็เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสาม เพชรนะครับผมถ้าพี่เหมาตู้ในส่วนของชุดนี้นะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสอง เพชร ถ้าตีเป็นเพชรเป็นเงินก็ล่อไปประมาณเฮ้ยพันสองพันแน่ สองถึงสามพันเพชรสองถึงสามพันบาทอะ แพงจัดเลยแพงจัดเลยอะ รู้สึกว่าเป็นหมื่นอะแพ็คนี้อะมาทีนึงอะ ล่อไปคนละสองถึงสามพันเพชรอะไอ้สามพันบาทอะแล้วก็แพ็คของเทนเกนนะครับผมก็คือแพ็คนี้มันแจกฟรีนะครับแพ็คนี้มันแจกฟรีนะแต่นี่คือพี่ได้ได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของแพ็คเทนเกนมาแล้ว มันก็จะเก็บในส่วนของดาวนี้ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคไป ออกสองชิ้นก็นี่แล้วกันนะ เพราะมันจะเด้งเด้งเด้งปุ๊บแบบนี้เลยไปก็เพชร ยังไงก็มันก็น่าจะหมดตู้อยู่แล้วแหละนะครับผมไปไม่ต้องลุ้นมากหรอกนะครับ มันคงไม่มีใครดวงดีออกแบบเพราะยังไงพี่ก็ต้องเอาสองชิ้นอยู่แล้วไงชุดกับท่าทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเมื่อเราเปิดครบสามห้าเจ็ดมันก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับผม ไม่ต้องลุ้นหรอกหมดเยอะอยู่แล้วแหละนะครับ คลิปนี้ก็ หมดประมาณพันสามพันกว่าเพชรนะครับผม ไป ปั๊บ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มันไม่เด้งมานะแบบเออจริงๆต้องเหมาตู้อยู่แล้วนะครับผม เฮ้ยได้ชุดก่อนวะ มีลุ้นวะ นี่ชุดสวยปะชุดสวยนะแต่หน้ามันไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมมันไม่มันไม่ได้เลยอะหรือว่ามันกลัวลิขสิทธิ์ว่าถ้าทำเหมือนเกินมันไม่เกี่ยวหรือมั้ง เปิดไปเลย ก็สวมใส่ ชิ้นนี้ขอเถอะขอไม่อยากหมดเยอะว่ะ โอเค หมด ท่าทางหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสองหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชร สรุปคือหมอตู้นะครับผมเป็นอันว่าพี่หมดไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับผมแบบรวมทุกชุดจริงๆนะรวมทุกชุดอะพี่หมดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าเพชร นะครับ ไหนว่าท่าไหนวะทันจิโร่ ทันจิโร่เอ้ยไม่ใช่ทันจิโร่ดีเนสอยู่ไหนหรือวะ หรือว่ามันอยู่ด้านบนวะแต่คือไม่เห็น ไม่ใช่ท่าเปิดตัวนะมันจะเป็นท่านี้ อ๋อนี่ไงใช่ปะ แรมเพจนี่มีมีปะแรมเพจนี่ ออกดิ เข้าไปดิ คือชุดทันจิโร่อยู่ไหนวะท่าทางทันจิโร่เดี๋ยวขอหาก่อน ไล่เรียงลงมาเลย เติร์ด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  เติร์ดเติร์ดเติร์ด เป็นแบบไหนวะ มันไม่น่าลงไปอยู่ด้านล่างหรอมั้ง มันเป็นสีม่วงนะโอเค ร่มนะครับ แป๊บนึงขอดูก่อนเป็นแบบไหนวะท่าอ๋อเป็นท่านั่งนี่ว่ะ ท่าทางนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของท่านั่งหรือว่าท่านี้วะ ขอดูก่อน ไม่ใช่ท่าเปิดตัวเนาะ ท่านั่งนี้ปะไม่ใช่ มันจะเป็นในส่วนของสีทองอะไปลงมาเลยด้านล่าง อ๋อนี่ไง โอเค นี่นะครับผมมันก็ จะประมาณนี้
Time to slice and dice.
เดี๋ยวมาดูท่ากันนะอันนี้ก็คือท่าแรกนะผม ท่าหมูป่านี่คือเป็นท่าหลักของ
Time to slice and dice.
ของ ของไอ หมูป่าแล้วก็นี้ก็เป็นของทันจิโร่นะครับ
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
ทันจิโร่อีกอันหนึ่งก็จะเป็นท่านี้ นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งล่าสุดก็จะเป็นส่วนของเซนิสึก็ท่านี้นะครับผม รวมๆกิจกรรมนี้ก็ หนึ่งหมื่น กว่าเพชรนะครับผมใครที่แบบอยากเหมาทุกชิ้นนะครับผมก็ หนึ่งหมื่น กว่าเพชรก็ลองดูนะครับผมน้องๆคนไหนที่แบบมีตังค์นะครับผมก็ลองไปสุ่มไปซื้อดูนะครับแต่คือมันรู้สึกว่ามันแพงมากแพงจัดเลยนะผมนี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ นี่ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นะครับผมคลิปนี้ก็แบบ สามพันเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับผมเบาๆไป ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ